เด้อ พ่อจ้อยสิเว้าสู่ฟังก่อนครับ เกิดอภินิหารขึ้นอยู่เฮียนพ่อจ้อย
พาด
เกิดอภินิหารขึ้น รถพ่อจ้อย รถคันเก่าครับ คันรถคันนี้เป็นครับ พ่อจ้อยว่าฟันธงว่าเลขตัวนี้ออกครับ รถมอเตอร์ไซค์ครับ มันเป็นหยังคือ มันแข็งแข็ง มันแข็งแข็งลงมาพี้ มันน่าสิล้มลงไปทางปุ่นครับ
ครับ
มันเป็นหยังก็ปีนเผาขึ้นมาทางพี้ซั่นดิ
อ๋อ
กะจั่งเถาเบิ่งมันสิแม่นบ่แม่นกะจั่งเถาเบิ่งครับ กะจั่งเถาเบิ่งว่าพ่อจ้อยนี่สิฝันแม่นหรือบ่แม่นคือเก่าครับ พ่อจ้อยสิเว้าความฝันให้ฟังซะก่อนเด้อ อันนี้แค่เป็นแนวทาง ผู้ใดก็
เชิญครับ
ผู้ใดสนใจพ่อจ้อยก็จั่งค่อยไปนำพ่อจ้อย ผู้ใดบ่สนใจก็บ่เป็นหยัง จั่งซี้ล่ะ
ฟังซื่อ
ฟังซื่อๆ บ่ซื้อบ่เป็นหยังครับ เงินอยู่ในถุงเจ้าของครับ บ่ต้องไปลงทุน คันบ่เชื่อพ่อจ้อยก็บ่ต้องลงทุนครับ บ่เพิ่นพ่อจ้อยนี่ แม่นเฮ็ดจั่งใดพ่อจ้อยก็ซื้อครับ บ่ไปสร้างหยัง ซื้อแต่เลขอย่างเดียวครับ
ชีวิตนี้มีแต่เลข
มีแต่เลขอย่างเดียวครับ คันพ่อจ้อยบ่ได้ซื้องวดหนึ่งนี่กินข้าวนี่บ่แซ่บอยู่หลายมื้อเติบครับ เว้าซื่อๆ จั่งซี้ล่ะ บ่แม่นขี้คุยครับ
คันบ่ได้ซื้อเนี่ย คันเผลอๆ ได้เข้าโรงพยาบาลมันบ่
แม่นครับ แม่นครับ
โอ้
เฮ็ดจั่งใดก็ให้ได้ซื้อเลขซะก่อน แม่นไปหาหมอก็ต้องไปหาซื้อเลขซะก่อน ก่อนไปหาหมอครับ
หมอไว้
พ่อจ้อยเป็นคนจั่งซี้ พ่อจ้อยสิเว้าความฝันให้ฟังเทื่อละความเทื่อละอัน ว่าเลขพ่อจ้อยสิเข้าบนล่างบ่ ก็จั่งเถาเบิ่งครับ พ่อจ้อยนี่ว่าเลขพ่อจ้อยเข้าบนล่างครับ งวดนี้ ตัวใดสิเป็นบน ตัวใดสิเป็นล่าง พ่อจ้อยสิบอกถืกหรือบ่ถืก ความฝันแรกนี่ ก็คือไปทางใหม่ครับ ถืกแน่นอน ความฝันนี่ครับ พ่อจ้อยว่าฟันธงว่าถืกครับ ถืกแน่นอน คือไป พ่อจ้อยฝันนี่ย่างไปนำหนทางไปเห็นบักเลือดดังออกครับ อันนี้ตัวโชคของพ่อจ้อยครับ อันนี้ตัวโชคของพ่อจ้อยครับ ย่างไปพ่อจ้อยว่ามันเขาตีมัน บ่แม่นครับ ถามก็ว่าบ่ได้ตี งึกหัวซื่อๆ บัดนี้พ่อจ้อยก็เลยกอดคอมันมา กอดคอมันมาเบิ่งเลือดก็ไหลปูดปูดปูดเลาะเอิกนี่แม่นเบิดเลือด มีแต่เลือดอ่อยต่อย พ่อจ้อยก็เลยว่า เอา กูสิไปทางใหม่อยู่ มึงฟ้าวไปหาหมอเด้อ ว่าซั่น ซุกหลังให้มันไป พ่อจ้อยก็เลยย่างไปนำหนทางล่ะ ไปเห็นคนสองคนกำลังถางป่า กำลังสิแล้ว เหลือต้นเดียว แต่ว่าบ่มีไม้เป็นพอต้น มีแต่ไม้แห้ง พอดีพ่อจ้อยย่างไปก็ฟันปดขาดพอดี แล้วเขาก็วางลง บักหนึ่งมัด บักหนึ่งมัด บักหนึ่งเอาลงแล้ว บักหนึ่งมัด มัดท้ายมัดนั่น พ่อจ้อยเหลียวไปป๊าด มันคือจะคักจังแน่แท้ว่าซั่น เหลียวไปเห็นแต่มัดเบิดคู่ต้น บัดนี้แม่นโว้ยพอดีแล้วพ่อจ้อยว่าซั่นเจ้ามาพอดีมาเฮ็ดน้ำกันเฮาว่าซั่น
ครับ
โว้ยมันสิแม่นอยู่บ่พวกเจ้าทางแล้วสิข่อยเฮ็ดน้ำ แม่นแม่นแม่นว่าซั่น พ่อจ้อยก็เลยงวกหน้าไปหามึงนึงอีกว่าแม่นเฮ็ดน้ำข่อยโลดว่าซั่น มีแต่ขนไม้ออกจากนี่ขนไม้ออกกอง ขนไม้ออกกองไว้ พ่อจ้อยมั่นใจตัวนี้ ก็เต็มร้อยคือกันแต่ว่า แค่เป็นแค่แนวทางครับ ผู้ใดสิไปน้ำพญาจ้อยก็ไปครับ เลขตัวนี้ คันรถพญาจ้อยคันนี้ล่มเลขออกครับเลขออกทันทีครับ เลขออกตัวนี้แล้วก็บ่เพี้ยนพร้อมครับ
ตัวไหนเนาะ
เลขรถพ่อจ้อยนี่868เด้อแต่ว่าตัวพ่อจ้อยสิปล่อยนี่ ใกล้เคียงครับ
ใกล้เคียงกันกับรถคันนี้มั้ยค่ะ
ใกล้เคียงกันกับรถคันนี้ครับถ้าเบิ่งว่ามันจะเป็นตัวใดตัวที่สองนี่ก็คือพ่อกับแม่พ่อจ้อย ฝัน ย่างไปน้ำหนทางแล้วก็ฝันว่า เด็กหน่อยได้ยินเสียงเด็กหน่อยให้พ่อจ้อยก็เลยเห็นเฮี้ยนหลังนึงพ่อจ้อยเลยขึ้นไป ไปเห็นพ่อกับแม่ พ่อจ้อยนี่ผู้พ่อนอนเมบครับ แม่นอนเต็งครับเมบคือกันครับเด็กน้อยนอนทั้งๆครับ กอดข้อแม่ครับ
เมียคือกัน
วิเคราะห์เบิ่งบัดแล้วชุ่มนักตีเลขนี่มีอยู่แค่สองคนครับ ตีพ่อจ้อยตีประทับใจพ่อจ้อย
มันตีให้แล้วเรียบร้อย
ตีให้เรียบร้อยครับ แต่ตัวพ่อจ้อยมักที่สุด มันเป็นความบังเอิญของรถคันของพ่อจ้อยนี่ล่มครับ ออกไปแล้วสองงวดแล้วครับ
ที่มันล่มมันบ่ครับ
แม่นครับที่มันล่มออกไปสองงวดแล้วครับ ออกไปสองงวดแล้วครับนี่เป็นงวดที่สามมันที่เฮ็ดให้พ่อจ้อยบ่เท่านั้น เดี๋ยวนี้พ่อจ้อยซื้อเบิดหลายแล้วครับ เบิดหลายอาจสิได้หลายกว่างวดก่อนก็ได้ครับ
เลขรถ
พ่อจ้อยสิปล่อยให้วดล่อใจฟังความฝันพ่อจ้อยก่อน
จ้ะตัวใดเฮือเรียกรถพ่อจ้อย
เลขรถนี่868ครับ
868
แต่ว่าเลข
หรือว่าสิตี 898 ก็ได้
พ่อจ้อยสิปล่อยนี่ใกล้เคียงครับใกล้เคียงกันครับ
โอ้
กระจังจะเบิ่งครับว่ามันสิอภินิหารคือจังโอปอไทยงวดนั่นบ่ครับ ล่มบั่มเลยครับล่มลงมาหมองเก่าครับล่มลงมาทางเก่า นาทีแข้งๆที่นาทีมันสิล่มลงทางแข้งครับ
โอ้
กับกระบัดล่มขึ้นมาทางพี่ครับ
ล่มกลับทาง
ล่มกับทางล่มขึ้นมาทางสูงมันเป็นไปบ่ได้พ่อจ้อยว่า
บ่ล่มลงไปทางต่ำ
บ่ล่มลงไปทางแข้งครับรถนี่มันต้องล่มลงไปทางแข้งครับ
ทางแข้ง ครับ
เพราะว่าพ่อจ้อยนี่เป็นงวดที่3สิเสียก็ได้บ่เสียก็ได้ครับ บ่เสียก็บ่ไปแล้วพ่อจ้อยก็บ่เป็นหยังครับ แต่พ่อจ้อยเสียตัวเลขให้เบิ่งเดี๋ยวนี้แหละครับ
โอ้ตีไว้แล้วเรียบร้อย789โอ้
นี่ตัวที่ว่าสิปล่อย
นี่บ่ตัวเด็ดพ่อจ้อย
แมนครับ
ว่าแล้วตัวมือนั่นเตะแล้ว
บ่ต้องกลับครับบ่ต้องกลับฟาดมันเลยครับ89ตัวเดียว
189
ตามนี่เลยดิพ่อจ้อย
พ่อจ้อยมักหลายครับ
คักบ่พี่น้องบาดนี้
หางเดียวครับ
หางเดียวอีหลีบาดนี้
หางเดียวครับ
ตัวนี้ผมมากหลายครับ
แมนครับพ่อจ้อยซื้อหลายพร้อมครับ
789เน้น89
อ๋อที่
คันบ่ผิดอันนั้นพ่อจ้อยสิเอามาใส่เบิ่งเลยครับพ่อจ้อยซื้อเลขตัวเดียวหางเดียวครับ
นี่แหละพ่อจ้อย รวยก็คือรวยอีหลีเนาะพ่อจ้อยเนาะถืออีหลี
แมนครับกระจังจะเบิ้งว่า ไผสิเป็นไผครับ ผู้ใดเสียก็ไปน้ำพ่อจ้อยได้คันผู้ใดบ่เสีย
อ๋อ ลำพ่อพอใจว่ารถปีนขึ้นเทิง86มันเป็น89
กระจังจะเบิ้ง เพราะว่าเลขรถคันนี้ล้มย่ำได้ออก89ทุกเที่ย
อืม
สองเที่ยก็ออกสองเที่ยครับ เที่ยแรกมือเบรกหักครับอันคอรอน้อยๆหักออกก็ออก 89ครับ
ครับ ถ้าเบิ่งงวดนี้สิเป็นจังไดเนาะพ่อจ้อยเนาะ
งวดบางที่ผ่านมานั่นล้มลงมาทางนี้แหละบางก้างเก่านี่แหละก็ออก89ครับ
โอ้ยตัวเดียวโคโลพี่น้อง FC แคปหน้าจอเลยเด้อครับ
ตัวเดียวครับ ผู้ใดสิไปน้ำพ่อจ้อยก็ไปครับ ผู้ใดว่าไปก็เบิ้งซื่อๆโอ้ยขี่คุยไรจังซั่นสิสร้างครับ บ่ต้องไปน้ำพ่อจ้อยแล้วก็บ่ต้องลงทุนครับ เงินอยู่ในถุงเจ้าของครับ พิจารณาครับอย่าโลภอย่าหลงครับ ให้พ่อดีเจ้าของครับ พ่อจ้อยบอกว่าอย่าโลภอย่าหลงให้พ่อดีเจ้าของครับ ตามโชคตามลาภเจ้าของตามเงินตามคำครับ พ่อจ้อยบ่ได้คุ้มครับผู้ใดอยากไปก็ไปผู้ใดอยากเบิ้งซื่อๆเป็นความบันเทิงก็เบิ้งไป
ครับ
แต่ว่าพ่อจ้อยนี่บ่อยู่ซื่อๆตัวเก่งกว่าหมู่หรือว่ามันสิมาถึงสองก็ว่าบ่ได้ก็จังจะเบิ้งครับ ก็จังจะเบิ้ง ว่ามันสิแมนหรือบ่แมน
สำหรับเม็ดเดียวที่พ่อจอยนัดมาในวันที่28ตัวใดก่อนค่ะ
89ครับ789
นี่คือสัตว์จีนแล้วเนาะ
แมนครับ ผู้ใดอยากลงทุนไปลงทุนครับผู้ใดบ่อยากลงทุนก็อยู่ซื่อๆบ่ต้องลงทุนโอ้ยมันบ่ออกดอกมันหัวจะออกมันนึงหั่นก็แล้วแต่ครับ ว่ามันสิเป็นจังได
มักไปมักมัน
เดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวก็รู้อีก 3-4 มื้อก็ฮู้จักแล้วครับ อีก 3-4 มื้อรู้จัก
ปล่อยไปแล้ว3ตัวเม็ดเดียวนัดปล่อย28สิงหาคมมาเอาแล้วเนาะค่ะ
ครับ เพราะว่า FC ก็ต้องทาแล้วทาอีกทาแล้วทาอีก เบิ่งเด้อครับพอจอยออกไปแล้วหลายช่องครับ หลายช่อง
ครับ หลายช่องแล้วว่าพ่อจ้อยที่มาเอา
มา แมนครับแมนครับ
เม็ดเดียวนี่
เพราะว่าหนึ่ง พอจ้อยนี่ก็ต้องปล่อยอยู่แล้วเพราะว่า FC นี่ รอถ่ายอีหลี
เพิ่นรอครับเพิ่นรออีหลี
ตัวไหนก็บ่ซื้อถ้าซื้อตัวนี้ ก็จักพ่อจ้อยสิวางใดหนึ่ง ให้คิดดีๆก่อนลงทุนครับ อันพ่อจ้อยนี่บ่ได้คิดครับ พ่อจ้อยนี่ว่าเลขถืกอย่างเดียวครับ ถืกอีหลี ก็จังได้เบิ่งครับ ว่ามันถืกอีหลีบ่ คือพ่อจ้อยว่าบ่ครับ
ครับ
ครับ
เลขสิเข้าบนล่างครับ
งวดนี้
แม่นครับ เฮาสิเอาได้บ่เอาได้ครับ เลขสิเข้าบนล่างครับ